สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันอังคารที่ 24 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าเพื่อไทยซึ่งก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ เพื่อไทยรนหาที่ตาย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดกันตามโฉลกเนี่ยนะครับ นายกแพทองธารเนี่ย น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีแม่พระธรณีบีบมวยผมเป็นสัญลักษณ์มากกว่าที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ ผมว่าอย่างนี้นะครับผมว่าอย่างนี้ เอาอย่างนี้ก็ ลองดูนะครับ คือเป็นนายกปุ๊บ ก็ปานแม่พระธรณีบีบมวยผมเนี่ยหลั่งน้ำป่าอวยชัยทะลักทลายประหนึ่งพระแม่ พิโรธปั๊บเลย แม่สายที่เชียงรายจมน้ำว่าหนักหนาแล้วเนี่ยนะครับ แต่ดินเลนที่น้ำพามาเนี่ยดูว่าจะหนักหนาปานลาวาภูเขาไฟถล่มเหมือนต้องการให้แม่สายเนี่ยจมธรณี พอน้ำลด ทหารประชาอาสาพอจะได้พักหายใจบ้างแต่ที่ไหนได้ล่ะครับ ไอ้ดินเลนที่มันพลางตัวมากับน้ำเนี่ยมันกลายเป็นศึกใหญ่เล็ดลอดถมทับทำให้ต้องรบพิชิตติดพัน แนวรบด้านแม่สายยังไม่ทันจะเบ็ดเสร็จเลยนะครับ น้ำป่าจากฝนสะสมเนี่ยก็เปิดแนวรุกใหม่ขึ้นมา เชี่ยวกรากยังกับไปโกรธใครมานะครับคมกริบปานขวานถากถล่มเวียงป่าเป้าลามไปถึงพะเยาแล้วก็ลำปาง ที่เชียงใหม่เนี่ยประมาทไม่ได้นะครับโอกาสที่จะเป็น next station ของฝนบนฟ้าตามโฉลกนายกตระกูลชินใครทั้งสิ้นก็อย่าชะล่าใจกันแล้วกัน ตอนนี้ก็กำลังวาบวาบวิววิวอยู่เพราะว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยทับน้ำก็รุกไล่ยึดพื้นที่ไปแล้วบางส่วน เชียงใหม่มีสสทั้งหมด10คนด้วยกัน เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยเพื่อไทยเจ้าถิ่นเสียเมืองให้กับก้าวไกลเด็กในคาถาไปถึง7คนนะครับ กองทัพน้ำบุกถล่มภาคเหนือแล้วก็มาจ่อที่เชียงใหม่ทายสิครับว่าชาวบ้านเนี่ยจะเห็นหน้าใครก่อนระหว่างเพื่อไทยพรรคพี่ กับก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคน้องทายสิครับแต่ผมว่าทหารกับประชาอาสาเนี่ยจะมาให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นหน้าในยามมีภัยก่อนเพื่อนแหละครับ นอกจากข้าราชการในพื้นที่แล้วเนี่ย ยังมีบุ๋มปนัดดาบินบรรลือฤทธิ์กันจอมพลังแล้วก็คนไทยไม่ทิ้งกันจากภาคใต้จากภาคตะวันออกจากกรุงเทพจากอีสาน แล้วก็อีกมากมายซึ่งจรณัยกันไม่หมดหรอกครับ เห็นหัตถ์พระเจ้าช่วยกันยื่นให้พี่น้องประสบภัยได้ยึดเกาะในยามยากลำบากนี้ เมื่อหมดทุกข์ยาก ความลำบากหายไปนายกและรัฐมนตรีก็จะมานวยนาฏมาโชว์แฟชั่นให้กอดให้จับไม้จับมือแล้วก็ได้เซลฟี่ไปอัดกรอบตั้งเอาไว้หัวนอนเพื่อจะได้นอนหลับแล้วก็ฝันดีกัน ระยะหลังๆเนี่ยนะครับน้ำมาทุกปีและรัฐบาลก็ได้แต่ถอดบทเรียนกันทุกปีนั่นแหละครับป่านนี้เนี่ยบทเรียนที่ถอดกองสูงเลยยอดตึกไทยคู่ฟ้าไปแล้วละมั้งครับ แต่ก็จะตั้งหน้าตั้งตาถอดกันให้โทรทัศน์เนี่ยถ่ายทอดโชว์กัน โชว์ชาวบ้านชนิดที่ไม่หวั่นไม่อายแล้วก็จะทำกันแบบนี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์ ผู้บริหารประเทศจากการเลือกตั้งมันก็ทำได้แค่นี้แหละครับ นี่เห็นนายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย บอกว่าวันที่1ตุลาคมนี้ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมภูมิธรรมผู้ที่อยู่ในบทนายกเงาอีกตำแหน่งหนึ่ง จะนัดพรรคร่วมรัฐบาลประชุมหารือด่วน เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปหารือเพื่อรับมือโลกวิปริตดินฟ้าอากาศแปรผันว่าจะป้องกันและก็ช่วยชาวบ้านกันได้ยังไงหรอกนะครับไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกครับ แต่ว่าจะหารือกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ในปมจริยธรรมที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ยากกินนอนยากนะครับ ชูศักดิ์บอกว่ามีประเด็นอยู่2ประเด็นจะต้องหารือกันคือ1เรื่องแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราที่พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเนี่ยนำเสนอในขณะนี้ พรรคร่วมรัฐบาลจะมีความคิดเห็นยังไง2คือจะหารือเรื่องที่ทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน หรือความคืบหน้าเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องประชามติเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจะเริ่มทำได้เมื่อไหร่ แล้วก็จะแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา256ได้เมื่อไหร่ ก็จะมีการพูดคุยกับพรรคร่วมให้ได้ข้อยุติในประเด็นหลักๆ2ประเด็นนี้แหละครับ ฟังดูแล้วก็จักจี้ดีเหมือนกันนะครับก็ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับจริยธรรมเพื่อไทยยื่นต่อประธานรัฐสภาไปแล้ว ได้ยินประธานวันนอร์บอกว่าจะบรรจุเข้าระเบียบวาระเดือนหน้า เรียกว่าเสร็จเรียบร้อยไปก่อนแล้วนะครับแล้วเพื่อไทยเพิ่งจะนัดพรรคร่วมประชุมเพื่อที่จะถามเรื่องนี้สหายทั้งหลาย มีความคิดเห็นกันยังไงโธ่ เวรกรรม ได้ยินพรรคร่วมหลักๆ 2-3 พรรคนี่เขาไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมุ่งแก้เรื่องจริยธรรม นอกจากเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของผู้ที่จะแก้เองแล้วเนี่ยนะครับไอ้การแก้ประเด็นนี้แล้วอ้างเหตุผลแบบหน้าด้านๆมันก็พอได้นะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยตอบมโนธรรมสำนึกตัวเองได้หรือเปล่านะครับ สบตาตัวเองในกระจกได้ไหมครับว่าไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองเนี่ย ทั้งภูมิใจไทยทั้งรวมไทยสร้างชาติกระทั่งประชาธิปัตย์ ในหลักการใหญ่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีใครคัดค้านนะครับแต่ไม่ใช่เวลานี้ครับ และการที่เพื่อไทยไปสมคบกับฝ่ายค้านเจาะจงจะยื่นแก้เฉพาะเรื่องจริยธรรมเพื่อตัวเองก่อนเนี่ย มันก็เหมือนกับแอบกินในครัวก่อนครั้นถึงตอนกินมื้อใหญ่ก็ออกมาร่วมโต๊ะแชร์ด้วย สวาปามพุงกลางอีกรอบแบบนั้นเนี่ยนอกจากไม่แฟร์กับเพื่อนแล้วเนี่ย ยังพูดในว่ากดีไงที่ถามถึงความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์มันก็แบบนี้แหละครับ ก็เป็นแบบที่เพื่อไทยเนี่ยทำกับพรรคร่วมนี่แหละครับแอบไปจับมือกับฝ่ายค้านยื่นตัวร่างแก้ไขที่สมประโยชน์ให้กับประธานรัฐสภาไปแล้ว แล้วถึงจะมาแจ้งเพื่อทราบกับพรรคร่วมทีหลัง ไอ้ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็ลักษณะอย่างนี้แหละครับพ่อชูศักดิ์เนี่ยอย่าเอาแต่ทำตาเหลือกตาพองนะครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่เข้าใจเป็นมือกฎหมายรัฐบาลเดี๋ยวก็พากันไปตายน้ำตื้นทั้งรัฐบาลจนได้นะครับ พ่อชูศักดิ์เนี่ยเขาอ้างเหตุผลที่ต้องแก้เขาบอกว่าอย่างนี้ เราไม่ได้ยกเลิกเรื่องที่เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญปราบโกง เพียงแต่ต้องมีการกำหนดที่ชัดเจนว่าต้องนับพฤติกรรมตั้งแต่เมื่อไหร่เพื่อให้ชัดเจนขึ้น จะได้ไม่มีปัญหาในแง่การทำหน้าที่ พูดไว้อย่างนี้แหละครับพ่อชูศักดิ์เนี่ยแหละครับมือกฎหมายดีกรีคนที่เคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาก่อนเนี่ยแหละครับ เอาอย่างนี้นะครับ พ่อชูศักดิ์เอ้ย เดี๋ยวคนที่เคยเป็นอารามบอยหรือว่าเด็กวัด จะสีซอให้ฟังสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน คืออย่างนี้ คุณเปลวบอกว่า รัฐธรรมนูญทุกมาตราเนี่ยถ้าสงสัยว่าทำไมคณะร่างรัฐธรรมนูญเขาต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะบอกให้ทราบนะครับแต่ละมาตราเนี่ยมันมีความมุ่งหมายทางสั้นทางยาวทางกว้างทางแคบอย่างไรเนี่ยคณะผู้ร่าง เขาจะอธิบายไว้ให้ทราบทุกมาตราครบถ้วน แล้วก็พิมพ์เป็นเล่มแจกจ่ายทั่วไปผมเชื่อว่าระดับชูศักดิ์เนี่ยต้องรู้ครับ แล้วก็ต้องเคยผ่านตาแต่ว่าจะอ่านหรือไม่เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผม พอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็ติดปมจริยธรรมแล้วสิทีนี้ทำไมถึงไม่ติดล่ะครับไหนกระจกกระจกอยู่ไหนครับเอาแต่ละคนแต่ละคนที่พรรคคัดสรรมาตั้งเป็นรัฐมนตรีไปดูสิครับในนิยามว่าใครจะรู้ตัวกูเท่ากับตัวกู มันก็จะกระจ่างขึ้น ก็ต้องตาหูตาแหกแก้ก่อน ก่อนที่คำร้องเหมือนน้ำป่าหลากเนี่ยจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกัน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเผลอๆเนี่ยทั้งตัวนายกแล้วก็รัฐมนตรีบางคนอาจจะถูกน้ำป่าว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาก็ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นลิงแก้แห ไม่บอกพรรคร่วมแอบยื่นแก้ก่อนแล้วค่อยบอกทีหลัง ไอ้ข้ออ้างในการแก้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นสักรายเดียวครับ ถ้าคนโง่ขนาดไม่เข้าใจว่าอะไรคือความซื่อสัตย์สุจริตแล้วสังคมเนี่ยยังปล่อยให้เป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศ ก็สมควรที่จะสมน้ำหน้าประเทศไทยประชาธิปไตยเลือกตั้งนะครับ ถ้าโง่โดยสุจริต จะยกโทษให้พอแก้ไขได้ ไปหาอ่านความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ไปหาอ่านซะนะครับ ที่สัปปายะสภาสถานและก็ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยต้องมีอยู่แล้วครับ สงสัยว่ามาตรานั้นๆเนี่ยมีความมุ่งหมายแบบไหนอย่างไรคณะกรรมการร่างเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ละเอียดและก็ชัดเจนทุกมาตรา เพื่อไทยไม่ต้องไปแอบกินในครัวก่อนหรอกครับเอาไว้ตอนแก้เพื่อเขียนใหม่ทั้งฉบับถ้าทำได้นะครับอยากได้แบบไหนเนี่ยก็ค่อยไปเขียนกันให้สะใจตอนนั้นไปเลย นี่ผมไม่ต้องการจะสอนหนังสือสังฆราชหรอกนะครับ แต่เห็นแกล้งทำเป็นซื่อตาใสกันก็จะบอกให้เอาบุญกันแล้วกัน ไอ้เรื่องจริยธรรมเนี่ย โดยเฉพาะจริยธรรมของสสเนี่ยมันเป็นเกณฑ์จริยธรรมอ่อนๆในหมวดของสส ส่วนที่กำหนดเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรี นั่นนะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ มาตรฐานจริยธรรมของคนที่จะมาบริหารประเทศเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ต่างหากเข้มข้นกว่าจริยธรรมสสเยอะ ไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่กลัวก็คือวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 กลัวกันยิ่งกว่าผีกลัวใบหนาดซึ่งเล่นเศรษฐาตกเก้าอี้ไปแล้วนะครับ ในวงเล็บ 4 เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ พูดกันว่ามันเวิ้งว้างมันกว้างขวางตีความได้ตามใจชอบไม่มีกรอบกำหนดเนี่ยก็พูดหลอกชาวบ้านไปตามสันดานนั่นแหละครับ ก็ทำไมมันจะไม่มีล่ะครับ มันมีพรบมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและก็หัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพุทธศักราช 2561 ทนโทษอยู่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เฉพาะรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ เขาใช้กับศาลรัฐธรรมนูญ ใช้กับองค์กรอิสระ แล้วก็ใช้กับผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็หน่วยงานอิสระต่างๆใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่มีฝ่ายไหนเนี่ยเขาระคางระแคงใจเลยมีแต่รัฐบาลเพื่อไทยเท่านั้นแหละครับที่โวยเรื่องนี้ออกมา ถ้าบอกว่ามันกว้างแล้วต้องตีกรอบให้แคบเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้ครับ ลองไปอ่านมาตรฐานจริยธรรมไปอ่านซะก่อนนะครับที่อ้างกันอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยไปอ่านซะแล้วจะรู้ว่าเขาวางกรอบสั้นยาวกว้างแคบวางไว้ให้แล้วชัดเจน เอาเป็นว่าผมคุยยาวไปแล้วนะครับแต่ยังสั้นกว่าเขาสัตว์หน่อย สรุปว่าอย่าซื่อตาใสกันให้มากนักเลยนะครับที่รัฐบาลจะทะล่อทะแล่ไปได้สักปี2ปี ถ้าขืนงี่เง่ากันแบบนี้เนี่ยเผลอๆเนี่ยไม่ถึงปีมันก็จะจอดซะก่อนนะครับนี่จอร์จฮาวดี้เนี่ยเตือนแล้วนะครับ